ขมวดปมข่าววันนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังอย่างคุณพิมรี่พายหลังจากเมื่อวานนี้เราอัปเดตกันไปบอกว่าเธอเนี่ยนะครับไปติดไฟส่องสว่างให้กับชุมชนคลองเตยนับร้อยดวงก็มีเสียงชื่นชมกันเยอะแต่ก็มีอีกมุมหนึ่งออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าสิ่งที่คุณพิมรี่พายทำอยู่เนี่ยเป็นการสนับสนุนคนที่บุกรุกพื้นที่ตรงนี้หรือไม่เพราะมีการฟ้องร้องกันอยู่ต้องมาติดตามกันว่าสิ่งที่คุณพิมรี่พายทำเป็นการทำคุณบูชาโทษหรือไม่คราวนี้เรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยท่านผู้ชมครับ สำหรับคุณพิมรี่พายเนี่ยเธอไปติดไฟร้อยดวงให้ชาวบ้านชุมชนคลองเตยให้แสงสว่างกลางกรุงนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งมีการไปขุดกระทู้เดิมในเว็บไซต์พันทิป .com เกี่ยวกับเรื่องชาวสลัมที่รุกที่ดินนะครับโดยเจ้าของกระทู้เขาบอกว่าที่ดินผืนนี้มีเนื้อที่ประมาณ3ไร่ใกล้กับสลัมคลองเตยแต่ก่อนเนี่ยตรงนั้นเป็นบ่อซึ่งเจ้าของที่ดินก็เลยมาถมที่แล้วก็ให้บริษัทป้ายโฆษณามาเช่าที่แต่ปรากฏว่ามีชาวบ้านจากเขตพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยได้ขยายเข้ามาขออยู่อาศัย เจ้าของที่ดินเขาก็เห็นใจเห็นว่าเป็นคนยากจนก็เลยปล่อยไปแต่ท่านผู้ชมครับปรากฏว่านานวันเข้าเนี่ยก็เริ่มมีการรุกล้ำมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนทุกวันนี้มีการปลูกบ้านคล่อมป้ายโฆษณาบางคนเข้ามาอยู่ก็ไม่จ่ายค่าเช่าสร้างบ้านรุกล้ำไปเรื่อยๆบางคนถึงขั้นสร้างบ้านเป็น2ชั้น3ชั้นโดยไม่มีใบอนุญาตการก่อสร้างนะครับและพอเข้าไปพูดก็บอกว่าให้ไปฟ้องสิเพราะคนอยู่ที่นี่เนี่ยจะครอบครองปรปักษ์ ครอบครองปรปักษ์เนี่ยทางกฎหมายแพ่งบอกไว้แบบนี้ครับว่าบุคคลใดครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นไว้โดยความสงบและเปิดเจตนาเป็นเจ้าของสำหรับเคสนี้ก็คือที่ดินเนี่ยนะครับถ้ามีการครอบครองที่ดินนานเป็น10ปีหมายความว่าบุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์ไปนี่คือความหมายของครอบครองปรปักษ์ที่ชาวบ้านตรงนั้นเนี่ยนะครับเขามีการนำมากล่าวอ้างพอเจ้าของกระทู้ไปแจ้งความก็ถูกชาวบ้านไล่บอกว่าให้ไปรังวัดแต่เจ้าหน้าที่ที่ดินไม่สามารถรังวัดได้เพราะอะไรเพราะถูกการสร้างบ้านเนี่ยทับหมุดไปทำให้ฟ้องขับไล่ก็ไม่ได้นะครับเพราะไม่รู้ว่าจะเอาแนวรังวัดไหนไปฟ้อง แล้วก็มีคนเข้ามาแย้งแบบนี้ท่านผู้ชมครับบอกว่าพื้นที่ที่คุณพิมรี่พายไปติดไฟกับพื้นที่ที่มีการฟ้องร้องที่เป็นเรื่องดังในพันทิปเนี่ยนะครับเป็นคนละพื้นที่กันพอมีการชี้แจงแบบนี้ทีมข่าวนิว18ของเราไม่อยู่เฉยฮะลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงจากการท่าเรือรวมทั้งตำรวจสน.ท่าเรือจนได้ข้อสรุปตรงกันนะครับบอกว่าพื้นที่ที่คุณพิมรี่พายเนี่ยไปติดไฟส่องสว่างจริงๆแล้วเป็นพื้นที่ของการท่าเรือที่ผ่านมา ทางการท่าเรือเนี่ยอนุโลมให้ชาวบ้านอยู่อาศัยในพื้นที่นี้นะครับโดยตัวแทนการท่าเรือให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่าแต่ละปีมีงบประมาณมาพัฒนาพื้นที่ส่วนนี้ค่อนข้างน้อยบางจุดไม่มีแสงไฟพอคุณพิมรี่พายเข้ามาช่วยก็ถือเป็นเรื่องดีเป็นน้ำใจที่คนไทยมีให้แก่กันนะครับย้อนกลับไปเมื่อปี 62 เนี่ยการท่าเรือมีการแถลงข่าวว่าเตรียมใช้งบประมาณ 7,500 ล้านเพื่อย้ายชุมชนคลองเตยกว่าหมื่นครัวเรือนเคลียร์พื้นที่พัฒนาเชิงพาณิชย์พร้อมเสนอ3ตัวเลือกให้ชุมชนคลองเตยไม่ว่าจะเป็นย้ายมาอยู่อาศัยที่อาคารชุดที่ซอยตรีมิตรนะครับคลองพระโขนง ย้ายไปอยู่บนที่ดินการท่าเรือจัดให้ที่หนองจอกแล้วก็มอบเงินทุนสำหรับกลับไปอาศัยที่ภูมิลำเนาเดิมเงินที่จ่ายเนี่ยมาจากงบของการท่าเรือเป็นหลักนะครับเช่นเดียวกับในเพจคลองเตยแลนด์เนี่ยก็ชี้แจงบอกว่าการติดตั้งไฟส่องสว่างมาติดตั้งในชุมชนที่ไม่มีหมายศาลใดๆดังนั้นกระทู้ของชาวพันทิพย์เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนั่นเองก็หวังว่าดราม่านี้ก็จะจบลงไปได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของขมวดปมข่าวและข่าวค่ำวันนี้ขอบคุณเครื่องสำอาง BSC และเสื้อผ้าพิธีกรจากแอโร่นะครับส่วนช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามแหล่งข่าวเล่ามากันต่อครับ